สวัสดีครับชาวชิเบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับวันนี้ก็เรามาดูอะไรจะมาจะไปประจำวันศุกร์นี้นะน่าจะมีนะวันนี้วันพุธแล้วเนาะทุกทีก็ ไม่เคยพลาดใช่ปะ <laughs> ไม่กดแล้วซีดานน่ะกดวีวีไปแล้วไงแล้วก็เมื่อวานมีข่าวมาเรื่องเนียใช่ปะเนี่ยนี่คุณพ่อ เรื่องเนียเนาะก็จะมีเนียกลับมา rerun แล้วเย่เย่ข้ามแม่งทุกอย่างไปกดเนียดีกว่าแต่จริงๆอ่ะถ้าให้เลือกระหว่างว่าต้องกดตัวในตัวหนึ่งอ่ะซึ่งมันน่าจะเอา2ตัวไม่ไหว ผมคงเลือก 2P มากกว่า A2 นะถึงแม้จะ ไม่ได้ชอบ 2P ขนาดนั้นแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นท่าน้ำแข็งนั่นแหละปัจจุบัน อะไรอ่ะปัจจุบันผมเล่นตาม meta มากกว่าแล้วทีมดินผมก็พอเล่นได้นะผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นหมัดดินก็อาจจะพอไหวหรือเปล่าแล้วก็ทีมหมัดก็ผมพอจะคาดหวังได้แต่เดี๋ยวรอรีวิวก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมี ตัวออกมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันใกล้ๆนะเรามาดูกันอีกทีว่ายังไง โอเคไหนมาดูสิ อันนี้ Trial Reckoning นะ ไอเว็บก้าคูจาเดี๋ยวผมชอบคูจาทรงนี้มากเลยผมอยากให้แบบว่า <laughs> แม่งได้การ์ดก็ตลกเลย อยากให้แบบมา rerun แล้วได้คูจากลับมานะนั่นมันแจ๋วดีอะผมว่า สาวดีผมว่า แล้วก็จะมี Trial Reckoning นะมีการ์ดเนาะเรามาดูการ์ดกันว่ามันเป็นการ์ดอะไรเอ๊ะมันเหมือน มันจะดูไม่ได้แล้วเนาะใช่ปะ เพราะว่า <coughs> มันหรือว่าของเขามีหมดแล้วของญี่ปุ่นมียัง แอบดูก่อน ถ้าเป็นไอ้นี่น่าจะมีแล้วมั้ง ไอ ของใน collaboration เพราะมันมาก่อนปะ การ์ดนี่เป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ จะมีของพ่อมอนเนาะสมัยหนุ่มๆใช่ไหม แล้วก็มี New Year Celebration แจกเพชรทุกวันนะอย่าลืมไปตีกันนะ แล้วก็จะมีอันนี้อันนี้ได้เป็น นี่ UR Equipment Treta Master Card นี่การ์ดไอ Treta Master เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรไม่สนุกเลย คือการ์ด F8 อะสนุกนะ แต่ว่าแบบ การ์ดของ F9 เนี่ยโคตรไม่สนุกเลยโคตรเศร้าเลย ไม่เห็นมีให้ดูเลยอันนี้ของ อ๋อต้องดูของ Japan อ๋อ JP น่าจะมี อ่ะนี่ไง JP มี JP มีให้ดู มันจะแยกกันเนาะ นี่ <coughs> ถ้าเป็นซีดาน ซีดานจะได้ Man Eater 20 แล้วก็ Defense Pen 30ปูเยอะนะ เออ แล้วก็ ถ้าเป็น Dagger จะได้ HP กับ Speed Rate Up ส่วน Vivi ได้เป็น Man Eater Magic Attack Up Poison Rate Up Berserk Rate Up นะ เออ แล้วก็จะมี อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ Single Target Resistance 10 แล้วก็ Key Evade 20 นะ อันนี้ก็คือการ์ดนะ โอเค ก็แล้วแต่ชอบว่าจะเอาเป็น type อะไร ช่วงนี้เม barrier มาแรงกว่ามั้งใช่ไหม เพราะว่าทีมเวทเยอะเนาะ เออ น่าจะประมาณนั้นนะ ผมว่า โอเค ก็อย่าลืมเล่น Tide of Reckoning กันอย่างน้อยให้ได้หนึ่งอัน ประมาณนี้นะ เออ เดี๋ยวต้องรีบไปปั้นตัวให้เอามาใช้ได้บ้างแล้ว แต่จริงๆ เหมือน <coughs> เดี๋ยวนี้ Tide of Reckoning มันตัวโบนัสมันเยอะเนาะ มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องแบบ ฟาร์มเยอะก็ได้นะ เนี่ย ก็คือ Dagger ก็เป็น XL แล้วก็ซีรันวีเนี่ย แล้วก็มีตัวเก่า Black Rose พวกเนี้ย ใครมีพวกตัวเก่าๆ ก็เอามาเล่นได้ มันก็ใช้งานได้อยู่แล้ว เออ ประมาณนี้ มันก็อาจจะไม่จำเป็นนะ เออ ก็ใช้ตัว M บ้างก็ได้เนี่ย เออ เจเดนนี่ เออ มันก็เอามาเล่นได้ จัดทีมมาเล่นได้ คือ <coughs> เดี๋ยวนี้มันก็เอื้อให้แบบ <coughs> เล่นง่ายๆ New Year Greeting Campaign นี่ก็จะมี อ่ะ หลายวันนะเนี่ย 11 วันเนี่ย แจกเพชร แจก พ่อ shard พ่อมอน แจกกี่ shard เนี่ย 40 เออ แล้วก็มีตั๋วจั่วเนาะ โอเคสำหรับพ่อมอนตอนนี้ <coughs> ของญี่ปุ่นเข้ายังหวะ น่าจะยังไหม แอบดูสิ <coughs> หรือเข้าไปแล้ว เอาเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวกัน นี่ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน คลิปหน้า นี่ก็จะมีพ่อมอนแล้วก็อาทิตย์หน้าก็เป็นธาตุน้ำนะครับ เป็น ถือหอกนะ แล้วก็ ก็จะมีการ์ดด้วย การ์ดเด็กแฝดน่ารัก เออ เดี๋ยวนี้การ์ด holo ก็ได้ยากขึ้นนะ ก็ทำให้ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห ตัวที่ได้มันเยอะจังนะ ก็ดีนะ <coughs> พวกนี่ พวกมาเซอรี่นี่เป็น ออก quest นะ critical hit กับ Fierce Attack ก็คือเป็น type นี้ก็โอเค เอาไปเล่น PVE อะไรอย่างเงี้ย การ์ดก็ของ เลการ Red Mage Spear Staff นะครับ Area Attack Rate Up Critical Hit Rate Up แล้วก็ Max HP Up AP Cost Rate Down สำหรับ quest อย่างเดียว Magic Attack Rate Up ด้วย แล้วก็จะมีส่วนตัวของคนคนนี้อีก ประมาณนี้ ก็เป็น King Lion Lancer นี่ ทิก Lancer แล้วก็ Paladin โอเค <coughs> ก็ถ้าเป็น Paladin ก็น่าจะตายยากนิดนึงนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะสำหรับอะไรจะมาอย่าลืม หลักๆก็คือไทออเรคคอร์นิ่งนี่แหละ มีให้เล่นกันอย่างเงี้ยแล้วก็ raid ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะ ส่วนอะไรจะไปก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรไปบ้าง ก็จะมี พวกที่จะไปก็จะมีพวก FF Rerun เนาะ ที่ไปแน่ๆ เดี๋ยวผมขอซื้อนี่ก่อน นี่เนี่ยพวกนี้วินเตอร์นี่พวกนี้ไปเนาะ ลาฟยังอยู่ นี่มีตัวหลายใบแล้ว มีตัวให้ซื้อทุกวัน <laughs> แล้วก็มีอันนี้พวก shop collaboration ยังอยู่อันนี้นะ อันนี้ ก็ โอ้ อันนี้ได้ My Sphere 80 ด้วย ก็ใครจะซื้ออะไรก็รีบๆซื้อนะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วครับสำหรับ rerun ทำ unit เก่า นี่ประมาณนี้ ใน Mock Shop ล่ะมีอะไรจะไปอีก พ่อก็คือพอเนียมาก็กรี๊ดแล้วก็เตรียมแบบ โอเคเรารอเนียก็ได้อะไรเงี้ย นี่นะอันนี้จะหมดแล้วเอาไม่ใช่นี่ผมปลดกุญแจมา ข้างล่างก็นี่อันนี้ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งนี่อันนี้ แล้วก็อันนี้นะอันนี้ใครยังฟาร์มอะไรไม่เสร็จ ก็อย่าลืมฟาร์มกัน ไม่มีอะไรละ พวกนี้ก็เหมือนเดิม same same ส่วน ตู้พวกตู้เก่านะใครจะแบบกดอะไรนะ คืออย่างอันเนี้ย <coughs> มันมีพวกการ์ด rerun อยู่ใช่ไหมล่ะ เนี่ยพวกเนี้ย การันตีทั้งหลายแหละนี่ <coughs> อันนี้3 step อันนี้ random ได้1ตัวก็ ถ้าใครจะกดก็ยังกดทันอยู่ตอนนี้แต่ว่าปั้นไม่น่าจะทันแล้วแล้วแต่ชอบนะครับ ก็นี่ก็เหมือนกันนี่อันนี้5 step ได้การ์ด1ใบด้วยนะครับ ถ้าได้ซ้ำก็จะเป็น50ฉาใช่ไหม แล้วก็อันนี้ 2,000 เพศ เลือกได้1ใบก็ใครยังขาดใบไหนก็สามารถเลือกได้ใบที่ดีๆก็มีนะหลายใบเลย ประมาณนี้นะครับ แต่เราไม่ได้มีอะไรเรามีตั๋วโง่ๆอยู่เดี๋ยวเรากดเล่นๆกัน <coughs> ประมาณนี้ครับ เศร้าแบบ <laughs> มาดูกันว่าจะได้อะไรดีๆบ้างไหม นี่มันมีตั๋ว MR พวกนี้อยู่ด้วย5ใบอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็จะมี <coughs> น่าจะมีตั๋วแดงตู้ normal ด้วย เฮ้ย ได้ลุง นี่ เพลงที่ใช้วันนี้เป็น สเตท Final 16 เพลง Final 16 Our Term นะ เป็นเพลงที่ของ Highway นะครับ DLC ก็สนุกมาก ถึงจะสั้นก็เถอะ <laughs> นี่ ก็นี่ อ่ะ จั่วกันไปให้หมด แล้วก็เดี๋ยวมีตั๋วลับ9ใบ มาดูกันว่าจะแบบว่า ได้แบบ ได้รับไหม แต่ว่าผมไม่ได้ดิ้นรนเพื่อจะไปกดนะ แต่ว่าถ้าได้โชคดีได้ก็เอานะ <laughs> แต่อาจจะปั้นไม่ไหวนะ ไม่ทันแล้ว ยังไม่ได้กดการ์ดวีวีเลยบอกเลยว่าหมดแรงจะกดก็แต่ว่าไว้ก่อน พอเห็นพอมีเนียมาก็ยิ่งแบบ <coughs> โอ๊ยไม่อยากกดแล้วอะไรเงี้ย ยังดีที่ของเรามันจะมาช้า1เดือนเนาะ จะได้แบบ <coughs> มีเวลาแบบเตรียมตัวเตรียมใจบ้างอะไรเงี้ย ของญี่ปุ่นเขาจะมาก่อนเราแป๊บนึงเราก็จะแบบ ของญี่ปุ่นมาก่อนเราก็จะแบบว่า อย่างน้อยเราก็ได้รู้ก่อนว่าใครเก่งไม่เก่งอะนะ แต่ดีใจที่อย่างน้อย 2B ก็จะได้เลเวล เท่าไหร่นะ 140 ใช่ป่ะ ก่อนหน้านี้ 2B ก็ยังเป็นทีมหลบลมที่ใช้งานได้มาตลอดนะ ก็หวังว่าถ้า140 จะเก่ง แล้วก็นายเอสนี่ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ มันเป็น unit ที่เอาเด่นจริง ต้องทำใจ นั่นแหละ แต่ว่า ก็รอดูว่า A2 จะเป็นไง ถ้าน้ำแข็งก็ น่าจะมาเล่นได้แหละ <coughs> แต่รอบตอนนี้ถ้าลมไม่ค่อยเป็น meta เท่าไหร่เนาะ ขนาดซีดานมาแล้วยังแบบไม่ค่อยเจอลมเท่าไหร่เลย ก็ ผมก็ทำไมผมไม่กดซีดานก็เพราะว่า ผมรู้สึกว่าวีวีมันเก่งเกินไปอ่ะ ผมรู้สึกว่า วันหนึ่งผมจะเสียใจไหมเหมือนที่ผมแบบ ตอนนั้นที่ผมไม่ได้กดแบบลุงแบลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบว่า งั้นผมกดไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รอดเหรอ <coughs> <laughs> ไม่ได้ลุ้งเลยอ่ะ <coughs> ได้แค่เติร์ตัวเดียวเองอ่ะ <laughs> เศร้าแบบได้ปะ แล้วก็ มาดูราฟกันนี่เดี๋ยวมาได้ลุ้งตรงนี้แหละ ที่ราฟนี่แหละราฟจัง เฮ้ยยะ <coughs> น่ารัก เฮ้ยยะ เฮ้ยนี่ ได้แน่นอนเทพขนาดนี้ <laughs> เนี่ยแหละได้ลุง เอื้อ เศร้าแบบ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่สี สายฟ้าไม่ค่อยได้เล่นแล้วช่วงนี้เมื่อก่อนเล่นเป็นเมนเลยนะ <laughs> เอาละเอาละเอาละทุกคนก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันถ้าใครอยากได้พ่อมอนนะเดี๋ยวเรามารีวิวเดี๋ยวมีคลิปรีวิวแน่นอน สำหรับพ่อมอนก็เจอกันคลิปหน้านะครับในรีวิว เอาละ เจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ